นี่ นี่ทำท่าตะเบ๊มาเลยนะเนี่ย เหมือนอยู่ในเครื่องแบบ
แหมอยากจะเห็นปืนพี่ทหารจังเลย วันนี้เขาไม่กำปืนเขากำไมค์มา
ไม่ทราบว่าอยู่ในสังกัดไหนจังหวัดไหนครับ
ผมอยู่สังกัดกองทัพอากาศครับกองบินสองครับ
จังหวัด
จังหวัดที่มีลิงเยอะๆครับ
ลพบุรี
ไอ้ ถูกต้องครับ
แล้วคุณบอแบทหารอากาศมีความจำเป็นและมีข้อดีอย่างไร
ก็ทำทุกอย่างทำเพื่อชาติครับ
ทำเพื่อชาติแล้วทำเพื่อดิฉันบ้างได้ไหมคะ
ถ้าเสียงหวานอย่างนี้ก็เอาใจผมไปเลยแล้วกันนะครับ
ก็นี่แหละเขาบอกว่าทหารต้องคิดถึงแต่สยาม
ถูกต้องแต่ว่าดิฉันไม่คิดถึงสยามเลย
คิดถึงอะไรคิดถึงอะไร
คิดถึงแต่สีลมอย่างเดียว
เขาหมายถึงสยามประเทศ
อ้าวเหรอ
ถ้าพร้อมแล้วเวทีนี้เป็นของคุณบอแบครับ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจ ไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแทบไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ โอ้ ฮะโอฮะโอ ฮะโอฮะโอ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ
เข้าสู่โซนรับเงินไปแล้วนะครับรับไปเลยครับ ห้าพัน บา
แล้วรับเพิ่มจากดิฉันไปอีก ห้าหมื่น บาทเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
นี่ค่าตัวมึงพันห้าวันนี้
โอเคไม่ต้องเอา
นี่คุณเดินมาแล้วคุณมาพูดอะไรกับเขา
บอกพี่ก๊อตจิน่ารักมากครับ
ไม่ต้องอะไรมากได้ไปละห้าพัน
แต่พี่หอมก็สวยครับสวยมากๆเลย
กดรัว
เป็นอยู่เป็น
วันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอกอดพี่ทั้งสองคนได้ไหมครับ
ส่งตัวแทนเป็นก๊อตจิ ส่งตัวแทนเป็นก๊อตจิ
ๆไม่แล้วจะกอดเฮ้ย แล้วจะกอดทีนึงกอดไม่รอบด้วยเรียกเพื่อนมาอีกสองคนค่อยกอดไม่รอบ
เฮ้ยตกลงคุณจะกอดเขาหรือจะให้เขากอดคุณ
กอดผมเป็นผู้ชายผมก็ต้องกอดผู้หญิง
แต่ก๊อตจิเขาก็มีของนะถ้าคุณหันหลังเขาก็ใช้ได้เหมือนกัน
เตรียมปืนเตรียมปืนมาเหมือนกันนะฮะ
พี่ก๊อตจิหันหลังให้แล้วกันนะ
ดิฉันเตรียมปืนมาเหมือนกันนะฮะ
ปืนต่อสู้อากาศยานเลย
ใช่ค่ะตบตำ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 ปืนดิฉันนะฮะยิงรวยนะฮะตับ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 
ตายไหม ตาย โดนแล้วตายไหมโดนแล้วตายไหม
โดนแล้วไม่ตายเจ็บนิดหน่อย
โหปืนน่ากลัว
เป็นทหารอากาศ
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ ยี่สิบหก ปีครับ
ครับผม
ตายไปกำลังขบพอ
อันนี้เป็นเป็นอ่ารับข้าราชการทหารอากาศมากี่ปีแล้วฮะ
อ่าได้ปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่งนะครับผม
และก่อนหน้านั้นทำอะไรมาคะ
อ่าก่อนหน้านั้นเป็นช่างเขียนแบบก่อสร้างครับ
เฮ้ย
คนละทางกันเลยนะ
ใช่ครับ
โหเรียนจบมาทางด้านนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
อืมตายแล้ว
มันงงอ่ะเรียนจบทางช่างเขียนแบบแล้วอยู่ๆมาเป็นทหาร
มาสมัคร
ก็ก็คือว่าตอนผมเรียนปวชผมเรียนสาขาการบัญชีมาส่วนปวสผมเรียนสาขาเทคนิคการก่อสร้างครับ
เราก็มีทั้งสองอ่า
สองวุฒิ
สองวุฒิที่เลือกใช้ได้
ใช่